เคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตเราเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ตื่นเช้ามาก็ปวดหลัง นั่งทำงานก็ปวดคอ ปวดบ่า กลับบ้านมาก็ปวดขา ปวดเท้า บางครั้งแค่จะเดินขึ้นบันไดสักขั้นนึงก็รู้สึกเหนื่อยแล้วอะแก่แล้วหรือเปล่าเนี่ยเรา แล้วเราจะทำยังไงดีอะจะต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดแบบนี้ไปตลอดเลยหรือเปล่า จะไปนวดก็แพง ไปหาหมอก็กลัวเสียเวลา แต่วันนี้มีทางออกดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนเลยค่ะ สิ่งนี้เลยค่ะ นวัตกรรมใหม่จากเกาหลีเลยนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน อะไรเนี่ย สงสัยไหมคะว่าคืออะไร อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ สิ่งนี้คืออะไร อยากรู้แล้วใช่ไหม หน้าตามันแปลกประหลาดไหมคะทุกคน เหมือนเครื่องนวดหน้าไหมคะ ได้อยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่เครื่องนวดหน้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องนวดค่ะ นี่ เครื่องนวดนวัตกรรมจากประเทศเกาหลีนั่นเอง เครื่องนวดตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมจากเกาหลีค่ะ มันจะช่วยให้ชีวิตของเราสบายขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าเรามีมันเนี่ย มันชื่อว่า ACELL Care ค่ะ ACELL Care ค่ะ เป็นเครื่องนวดอัลตราโซนิกที่พัฒนาในประเทศเกาหลีเลยนะทุกคน เชื่อไหมคะว่าตัวเราเองเนี่ย ก็มีอาการปวดเมื่อยตามตัว ยิ่งอายุเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม อาการเจ็บป่วยตามตัวตามร่างกายหรือข้อต่ออะไรแบบเนี้ย มันก็ต้องมีเยอะขึ้น ก็โดยเฉพาะเวลาที่แบบออกไปทำงานหนักๆ หรือออกกำลังกายกลับมาใช่ไหม บางทีอ่ะ ถึงกับปวดแบบลุกไม่ขึ้นเลยนะคะ แต่พอได้ลองใช้ตัวเครื่องนวด ACELL Care ตัวนี้ค่ะ โอ้โห ชีวิตเปลี่ยนไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปหาหมอนวดแล้วทุกคน ลองนึกภาพดูนะคะ เวลาที่คุณกลับบ้านมาเหนื่อยๆใช่ไหม ทุกคนก็ต้องอยากนอน อยากเอนนอนบนโซฟาสบายๆ เปิดแอร์ใช่ไหมคะ แต่ว่า เออ มันปวดอ่ะ มันปวดขา มันปวดแขน มันปวดคอ มันปวดบ่า โอ้ยฉันทำนั่งทำงานมาทั้งวัน ฉันเมื่อยอ่ะ โอ้ยมีใครมานวดให้ฉันที ลูกติดเกมค่ะ ไม่นวดให้แม่แน่นอน แล้วยังไงอะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหม แต่จะดีแค่ไหนถ้าเรามีตัวเครื่องนี้มาช่วยเราดูแลตัวเราเองด้วย ที่จริงเนี่ยไม่ใช่แค่ดูแลตัวเราเองนะ ก็ยังดูแลทุกคนได้เลยนะคะ เครื่องเดียวเนี่ย ซื้อเครื่องเดียวติดบ้านไว้ดูแลได้ทุกคนเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ คนแก่มีอาการปวดข้อปวดหลังปวดเอวอะไรของเขาอยู่แล้วอ่ะ อันเนี้ย ช่วยท่านได้นะ เราก็แค่นวดแล้วก็หมุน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 วน แค่นี้เอง แค่มีเครื่องนี้นะคะก็เหมือนเรามีหมอนวดประจำตัวแล้วค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆเลยก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบามากเลยค่ะพกพาง่ายมากเลยนะคะน้ำหนักเบามากค่ะไม่กี่กรัมเองนะคะจะใช้ในที่ทำงานก็ได้นะเพราะว่าเครื่องอ่ะไม่มีเสียงเสียงเงียบมากค่ะทุกคน หรือว่าเราจะพกไปเที่ยวก็ได้จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเราจะปวด ตอนเที่ยวระหว่างทริปหรือเปล่าเพียงแต่ว่าข้อเสียของมันใช่ไหมคะข้อเสียของมันมันมีแค่อยู่อย่างเดียวเองอะค่ะคือมันต้องใช้กับ ที่ เสียบปลั๊ก เพราะว่ามันไม่มีแบบชาร์จหรือแบบใส่ถ่านนะคะนี่คือข้อเสียอย่างเดียวเลย แต่คิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาน่าจะแบบ ทำขึ้นมาเพื่อแบบมีมีแบบที่ชาร์จหรือไม่ก็ใส่ถ่านได้นะคะคิดว่านะคะในอนาคตเขาอาจจะแบบพัฒนาขึ้น เดี๋ยวจะไปลองให้ดูนะคะว่าเขาใช้กันยังไง แล้วก็ที่เขาให้มานะคะก็มีให้มาทั้งกล่องเลยกล่องสวยมากเลยเรียบหรูดูแพงแล้วก็นี่ค่ะตัวเครื่องที่เขาให้มานะคะพร้อมกับที่เสียบสายไฟแล้วก็นี่เลยอันเนี้ยเป็นเจลอัลตราซาวด์ค่ะทุกคนที่เขาแถมให้เรามานะคะ เป็นเจลอัลตราซาวด์ค่ะเวลาที่แบบ คุณแม่ใช่ไหมคะที่ไปอัลตราซาวด์ลูกอ่ะคุณหมอก็ใช้เจลนี้แหละค่ะที่แบบ เสียงอะไร ก็ใช้เจลนี้แหละค่ะใช้ อ่าลูกอะไรนะที่เขาใช้เครื่องอัลตราซาวด์ใช่ไหม แล้วก็ลูบไปกับท้องของเราอะค่ะนี่ นี่ค่ะ มันก็เป็นเจลนะคะเจลตัวนี้มี ช่วยอะไรใช่ไหมเขาช่วยแบบว่าเวลาที่เรา ต้องการที่จะแบบอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะช่วยให้แบบ นวด ง่ายขึ้นค่ะทุกคน มันนวดง่ายขึ้นนี่ มันนวดง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้เจลใช่ไหมคะมันก็อาจจะแบบฝืดๆนะแต่มันก็นวดได้ค่ะนวดได้อยู่แต่อาจจะฝืดนิดนึงแต่ถ้ามีเจลก็ช่วยได้ไงคะหรือถ้าใครมีแบบเจลแก้ปวดใช่ไหมคะหรือว่ายาแก้ปวดอะไรตัวเนี้ยคิดว่าใช้ได้นะคะมันก็จะช่วยให้ยาเนี่ยซึมเข้าไป ตรงที่บริเวณปวดบริเวณที่ปวดของเราได้อะค่ะ นี่ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กก่อนนะทุกคน แดเสียบปลั๊กแล้วค่ะวิธีใช้นะคะนี่เลยนี่เลยค่ะปุ่มเปิดนะคะเปิดไปเลย เปิดแล้วขึ้นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะมีเป็นเวลาค่ะ มี ห้า นาที สิบ นาที หรือ สิบห้า นาที แล้วก็ระดับความแรงนะคะ ก็จะมีระหว่างแบบ L M H L ก็คือ low นะคะ แบบต่ำ M ก็ medium กลางๆ แล้วก็ H ก็ high ค่ะ คือแบบความสั่นระดับสูง วิธีใช้นะคะ ก็กดเวลาก่อนก็ได้ค่ะ เลือกเวลา อ่า นี่ เราชอบแบบ สิบห้า นาทีเลยนะคะ ง่ายๆ ระดับก็นี่กดตรงเลเวลตรงนี้นะคะ High เลยค่ะทุกคน ขั้นตอนการเริ่มใช้นะคะ สมมุติว่าปวดข้อแขน อ่ะ ปวดข้อแขนตรงนี้ น้องๆนักเรียนลูกๆหลานๆ ปวดข้อใช่ไหม แบบ เออเขียนหนังสือมา
ทำคลิปไม่ถึงวัน
ปวดจังเลยค่ะแม่ปวดจังเลยครับแม่
ปวดแล้ว ปวดแล้ว
แม่ แม่นวดให้ผมหน่อยแม่นวดให้หนูหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น้องปวดแล้วครับ
มาเลยจ้ะลูกมาแม่ทำให้
ปวด
แม่นวดให้
เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อน
แม่มีเครื่องนวดจากประเทศเกาหลี
ถ่ายคลิปก่อน
เครื่องนวดจากนวัตกรรมใหม่เลย <laughs> อันที่จริงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอาไปเนี่ยนะคะ เนี่ย เนี่ย เราไปตรงนี้ได้ไหม เนี่ย ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหม ไม่ ไม่ชัด ไม่ชัด เขาไม่โฟกัสให้เรา <laughs> เนี่ย เนี่ย คือ อ่า มันจะมีความสั่นอยู่นะทุกคน ไม่รู้จะเห็นไหม ไม่เห็นแน่เลย เออ เนี่ย คือแบบถ้าเราเอาเจลไปวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย มันจะมีความสั่นของเครื่องอยู่นิดๆ วิธีทำก็คือง่ายนิดเดียวเองค่ะ ง่ายนิดเดียวนะ ได้ยินเสียงไหมคะ มันก็จะมีเสียงแบบเสียงสั่นนะคะ อ่า ตรงเนี้ยวิธีทำก็คือเราก็อย่างนี้เลยค่ะ หมุน วนๆไปตรงที่เราปวดเลยนะ อ่า ความรู้สึกมันก็จะแบบอุ่นๆนะคะ ทุกคนไม่ถึงกับร้อนนะคะ เพราะว่าเขาไม่ทำมาให้เราร้อน เอ่อ เขาทำมาให้แบบในองศาที่แบบ อ่า ผิวของเรารับได้นะคะ อย่างของเราเนี่ยก็รับระดับสูงได้เนาะ แต่บางคนก็แบบ เออ ถ้าเป็นลูกเล็กเด็กแรงก็แบบ เออ อาจจะรับความร้อนไม่ได้มากก็อาจจะเอาระดับ L หรือ M ก็พออย่างเงี้ยค่ะ วิธีทำก็คือทาเจลไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็หมุนวนแบบนี้ค่ะ หมุนเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องหมุนนะคะ ทุกคน ถ้าไม่ อ่า ต้องหมุนต้องขยับมันนะ เพราะว่าถ้าไม่ขยับอ่ะมัน เพราะว่าถ้าไม่ขยับอ่ะมันจะมีเสียงเตือนนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองทำเป็นเสียงเตือนให้ดู เห็นไหม เออ เนี่ย มันก็จะมีเสียงเตือนตึ๊ดละว่าเออ เราไม่ขยับนะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะให้เราขยับ ก็คือหมุน หมุนเป็นวงกลมนะคะ อย่างเงี้ย ไม่ต้องลงน้ำหนักมากนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะทุกคน เพราะว่าตัวเครื่องค่ะ มันจะมีความสั่นสะเทือนเข้าไปในใต้ผิวหนังของเราอยู่แล้ว ตัวเนี้ย อืมแค่เราแบบหมุนๆแล้วก็ อ่าใช้ เจลในการแบบทำให้ อ่านวดง่ายขึ้นนะคะ นวดได้ทุกส่วนเลยนะนี่ปวดเมื่อยคอใช่ไหมนวดไปเลยตรงคอเนี่ย นั่งทำงานทั้งวันใช่ไหมคะมันต้องปวดแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยตรงคอเนี่ย อืม เนี่ย ก็เหมือนมีหมอนวดประจำตัวเลยนะคะคือแบบ เลิกงานมาใช่ไหมนอนพักผ่อนนอนไปเลยก็ได้แล้วก็ใช้เครื่องเนี่ยว่านวดคอนวดบ่านวดไหล่ให้อะไรอย่างเงี้ย วันละสิบห้านาทีนะคะทุกคน วันละสิบห้านาทีเองนะ เนี่ย สบายนะคะทุกคนความรู้สึกมันจะอุ่นๆนะคะ เพราะว่าชอบระดับที่แบบระดับไฮ ถ้าต่ำกว่านี้มันจะไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนแล้วไงคะแต่ว่าแบบเราแบบ ชอบระดับความร้อนนิดๆอย่างเงี้ยมันเหมือนได้ประคบร้อนนะคะมันทำให้รู้สึกแบบสบาย ข้างนี้บ้าง ยังไม่ได้ทาเจลนะคะไม่ทาเจลมันก็จะแบบฝืดๆหน่อยค่ะทุกคน แต่ถ้าทาเจลก็จะช่วยในการแบบ เอ่อ ให้มันง่ายในการแบบนวด สบายยิ่งถ้าเกิดว่ามีใครมานวดมาจับมามานวดให้อันนี้ยิ่งสบายนะคะแต่อันนี้นวดเองก็สบาย นวดเองก็สบาย เนี่ยค่ะวิธีทำไม่ยากค่ะอันนี้อันนี้แบบไม่ได้ใส่เจลนะคะเดี๋ยวใส่เจลก่อนเนาะใส่เจลแล้วมันจะได้แบบช่วยให้ ง่าย ใส่แล้ว ไปค่ะ นวดเลยค่ะทุกคน นี่ เนี่ยทุกคนต้องมีปัญหาแน่ๆเลยใช่ไหมคะเวลานั่งทำงาน ที่โต๊ะทำงานทำงานมองเครื่องเอ่อทำงานมองเครื่องคอมทั้งวันตรงนี้มันต้องปวด ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ สบายนะคะทุกคนโอ้ยนวดแล้วไม่อยากหยุดเลย นี่ อ่ะนวดแขนต่อมานวดแขนต่อเดี๋ยวนวดแขนให้ดูนวดนวดข้อแขนให้ดู สำหรับถ้าไม่ถ้าสำหรับเลิกใช้แล้วใช่ไหมคะง่ายๆเลยค่ะกดปิดตรงนี้ได้เลย นี่ถอดปลั๊กแล้วก็เก็บ ไว้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำครบเวลาที่เรากำหนดแล้ว ไม่ว่าจะห้าหรือสิบหรือสิบห้านาทีเนี่ยนะคะ เครื่องมันก็จะดับไปเองเลยค่ะ ถ้าเราตั้งเวลาไว้นะ คือถ้าเราตั้งเวลาสิบห้านาที นวดเสร็จปุ๊บเนี่ย ครบสิบห้านาทีปุ๊บเครื่องก็จะดับให้เองเลยนะคะ ตัวเครื่องนะคะปลอดภัยมากค่ะ เพราะว่า ไม่ได้ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็นคลื่นเสียงความถี่สูงค่ะ เหมือนที่โลมาหรือค้างคาวใช้กันค่ะ มันจะไม่มีอันตรายแน่นอน อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆนะคะ เพราะว่ามันเปลี่ยนชีวิตของเราไปเลยอะค่ะ ที่จากที่คอยทรมานกับการปวดเมื่อยใช่ไหม ตอนนี้ก็สบายตัวขึ้นเยอะค่ะ แล้วก็ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น อารมณ์ก็ดีขึ้นด้วย ถ้าเราไม่ปวดเมื่อยตรงไหนอารมณ์เราก็ดี งานเราก็ดีใช่ไหมคะ เราก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตของเราใช่ไหม ก็อยากให้ลองนึกภาพดูนะคะว่าเออถ้าเราปวดเมื่อยมากๆ แล้วเราไม่มีเวลาที่จะไปหาหมอนวดเลยเนี่ยเออ เราใช้ตัวเครื่องนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยประหยัดเวลาของเราได้นะคะ เพราะว่า คือเราใช้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็ถือว่ามันดีในระดับหนึ่งจริงๆ ไม่ต้องเสียเวลาออกไปจากนอกบ้านเลยด้วยซ้ำใช่ไหมคะ อย่างเช่นแบบวันหยุดมาเราก็อยากหยุดพักผ่อนอยู่บ้านใช่ไหมโอ้ฉันจะไปหาหมอนวดอีกแล้วอย่างเงี้ย อืมทำไงดี เออฉันมีตัวเครื่องนี้นี่นา เอามานวดสักสิบห้านาทีใช่ไหม ก็จะได้ช่วยลด อ่า อ่าลดค่าใช้จ่าย หรือว่า ประหยัดเวลาในการเดินทาง ประหยัดเงิน และที่สำคัญคือมันใช้ได้ทุกวันนะคะทุกคน ปวดเมื่อยตรงไหน ก็นวด ตรงนั้นเลย เอาจริงๆก็คือคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ชอบแบบเล่นกีฬาออกกำลังกายอย่างเงี้ย พี่ว่า เครื่องนี้นะคะ มันเหมาะมากเลยค่ะ ที่จะช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ดี ลดอาการบาดเจ็บ แล้วก็ทำให้กลับมาซ้อมหรือแข่งได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้เหมาะกับนักกีฬาเหมือนกันนะคะ พูดถึง อย่าปล่อยให้ความเจ็บปวดมาขัดขวางการใช้ชีวิตของเรากันนะคะ ลองให้โอกาส ACELL Care ดูสักครั้งค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าคุณจะรักมันเหมือนที่เรารักแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ลิงก์สินค้าอยู่ใต้คลิปนะคะ ถ้าสนใจกดเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ